ในสถานการณ์โควิด -19 บุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงกว่าบุคคลธรรมดา เพราะการปฏิบัติงานที่ต้องใกล้ชิดผู้ป่วยในโรงพยาบาล และด้วยจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ของประเทศไทยมีจำนวนจำกัด มดบริรักษ์จึงเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อช่วยลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ นอกจากนี้มดบริรักษ์ยังสามารถช่วยบุคลากรทางการแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อีกด้วย มดบริรักษ์ถูกพัฒนารูปแบบทั้งหมด 4 ประเภท เพื่อรองรับการทำงานที่แตกต่างสถานการณ์กัน 1. SOFA หุ่นยนต์ตัวแทนคุณหมอ โดย SOFA จะทำหน้าที่เสมือนแพทย์ โดยแพทย์สามารถสั่งการหรือควบคุมให้หุ่นยนต์ SOFA ไปเตียงที่กำหนดได้โดยอัตโนมัติ เพื่อทำการตรวจผู้ป่วย โดยเชื่อมต่อเทคโนโลยี video conference เพื่อให้แพทย์สามารถพูดคุยและตรวจสอบสภาพผู้ป่วยผ่านกล้องได้ เช่น ตรวจสอบสภาพผิว ตา ช่องปาก โดยใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงถึง 20 เท่า และมีกล้องตรวจสอบอุณหภูมิสำหรับวัดไข้ผู้ป่วยได้ 2. Carver หุ่นยนต์ส่งอาหารอัตโนมัติ ที่ช่วยทำหน้าที่ในการส่งอาหารหรือยาให้กับผู้ป่วยในแต่ละเตียงโดยอัตโนมัติ โดยสามารถตรวจสอบความถูกต้องผู้ป่วยให้ตรงกับอาหารหรือยาที่นำไปส่งได้ 3. UVC Disinfection Mum 2 หุ่นยนต์ฆ่าเชื้อโควิด -19 โดยใช้หลอด UVC ที่สามารถกำหนดตำแหน่งและเวลาในการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปเพื่อทำการฆ่าเชื้อได้ โดยหุ่นยนต์ทำการเคลื่อนที่โดยอัตโนมัติตามคำสั่งที่ตั้งค่าเอาไว้ 4. Service Robot หุ่นยนต์บริการทำหน้าที่เสมือนเป็นพยาบาล เช่น การพูดคุยสอบถามกับผู้ป่วยผ่าน video conference การช่วยถือวัสดุอุปกรณ์ หรือการส่งอาหารส่งน้ำได้ครั้งละ 2 เตียง เพื่อเสริมกำลังให้กับหุ่นยนต์ SOFA และ Carver มดบริรักษ์สามารถช่วยลดจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ และรักษามาตรฐานในการรักษาให้กับผู้ป่วยได้ รวมถึงการลดต้นทุนในการใช้ PPE สำหรับใส่เข้าพื้นที่ติดเชื้อ ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัย การนำหุ่นยนต์มาใช้ในพื้นที่ติดเชื้อ จะสามารถช่วยเสริมกำลังใจให้กับผู้ป่วยได้
สำหรับมดบริรักษ์ที่เราจะพัฒนาต่อไปในอนาคตเนี่ยหลังสถานการณ์โควิดเนี่ยอย่างเช่น SOFA เนี่ยคือสามารถที่จะใช้ในการรักษาทางไกลได้ อาจารย์แพทย์เนี่ยต้องไปอยู่ไกลๆหรือว่าอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่ต่างประเทศ เราอาจจะให้เขาเข้าระบบมา แล้วก็มาทำการควบคุม SOFA แล้วก็ทำการวินิจฉัยโรคของผู้ป่วยตรงนั้น แล้วก็สอนนักศึกษาแพทย์ที่อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่โรงเรียนได้ หุ่นยนต์ส่งอาหารของเรา นอกจากจะส่งอาหารในภาวะติดเชื้อแล้วเนี่ยยังเป็นหุ่นยนต์ส่งของต่างๆในโรงพยาบาลก็ได้ ส่วน UVC ก็ฆ่าเชื้อได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล หรือว่าจะเป็น airport หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ก็สามารถที่จะถูกใช้งานได้เหมือนกัน